เกมชีวิตปริศนาที่รอเวลาจะถูกไข กุญแจอยู่ที่ใคร เกียรติยศและศักดิ์ศรีแห่งตำรวจไทย ก็ต้องรักษาไว้ให้ได้ ไม่ให้ใครมาเหยียบย่ำ หยามหมิ่น หรือลูบคมกันได้ง่ายๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุค ไอ จี แต่กลับไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือและอุปกรณ์ทันสมัย เพื่อจะใช้เป็นเครื่องช่วยในการสืบหาพยานและหลักฐาน แม้แต่กล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี สักตัว เสมือนหนึ่งย้อนกลับไปในยุค สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมือง ทำให้เป็นเรื่องยุ่งยากลำบาก ในการสืบหาพยานและหลักฐานเป็นอย่างยิ่ง คล้ายกับคนตาบอด ค่อยๆคลำทางไป น่าเห็นใจเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นอย่างยิ่ง แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ยิ่งยาก ยิ่งท้าทายฝีมือและความสามารถ สมัยก่อนไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเลย ตำรวจต้องปลอมตัวเป็นสารพัดอาชีพ เพื่อสืบเสาะหาตัวคนร้าย เขายังทำกันได้เลย ดังนั้นขอให้ทุกคนเชื่อมั่น ในความตั้งใจและความสามารถของเจ้าหน้าที่ คอยเป็นหน่วยสนับสนุนด้านกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ อีกไม่นานซีรีส์เรื่องยาวก็ต้องถึงตอนอวสานอย่างแน่นอน ธรรมะย่อมชนะอธรรม ความดีย่อมชนะความชั่ว ไม่มีฆาตกรหรือโจรรายไหน กินอิ่มนอนหลับได้อย่างสบายใจ ชีวิตของมันมีแต่ความหวาดระแวง ขวัญผวา นอนหลับตาไม่ลง ไม่รู้เวรกรรมจะมาเยือนตอนไหน คนทำผิดมันต้องดิ้นทุกอย่างเพื่อให้พ้นผิด พวกเราทุกคนสังเกตเห็นไหมคะ ว่าใครที่มันกำลังดิ้น และดิ้นมาโดยตลอด ยิ่งดิ้นหางก็ยิ่งโผล่ โดยที่ไม่ต้องมีใครไปทำอะไร มันสร้างบ่วงมารัดคอมันเอง ตำรวจเขารู้มาโดยตลอดว่าฆาตกรมันเป็นใคร ไม่งั้นเขาจะปล่อยให้มันดิ้นเหรอ เขาอยากจะดูละครลิงโรงใหญ่ต่างหาก มันสนุกและตลกดี เบื่อจากการเป็นผู้นั่งชมเมื่อไหร่ ก็จะกลายร่าง เป็นนักล่าในทันที อีกไม่นานอย่างแน่นอน คดีที่มีเด็กน้อยถูกปล่อยเขา ร่างเปลือยเปล่าไร้เสื้อผ้าน่าสงสาร สิ้นชีพตายวายวางอย่างกันดาร ถูกสังหารฆ่าสิ้นใจไร้ปราณี เหตุเกิดในยุคไอจีนี้เรืองรุ่ง ชาวโลกมุ่งพุ่งไปไกลเหลือที่ พัฒนาการก้าวไกลไม่รอรี เทคโนโลยีมิสิ้นสุดรุดเร็วไกล เหตุไฉนคดีนี้ริบหรี่นัก เครื่องมือหลักสักอันนั้นอยู่ไหน กล้องสักตัวจะจับภาพกลับห่างไกล ไม่มีใช้ให้เห็นเป็นพยาน โลกกว้างไกลแค่ในเมืองเรืองรุ่งนัก มีหลายหลากเครื่องมือใช้สื่อสาร แต่บ้านนอกบ้านนาป่ากันดาร หาหลักฐานกันยากเย็นน่าเห็นใจ เจ้าหน้าที่นี้ลำบากมากหลายเท่า จะจับเงาใครเขาดมปมสงสัย ต้องคิดหาหนทางอย่างหนักใจ กว่าจะได้แต่ละอย่างช่างยากเย็น ยังกลับย้อนรอยถอยไปในอดีต ทุ่มชีวิตจิตและใจใครจะเห็น เหนื่อยแทบรากเลือดตายไปไม่เป็น จะจับใครก็ไม่เห็นเป็นพยาน น่าเห็นใจเจ้าหน้าที่เหล่านี้นัก ทำงานหนักสักเท่าใดก็ไม่หวั่น เสียเวลาเสียแรงครบงบประมาณ อันมากมายมหาศาลบานตะไทย ขอเป็นแรงแห่งรักสักพันครั้ง เป็นพลังจากใจจริงแสนยิ่งใหญ่ อยู่เคียงข้างอย่างยิ่งยวดตำรวจไทย ด้วยมั่นใจในศักดิ์ศรีมิสั่นคลอน ให้ได้ชัยในคดีที่ท่วมท้น ประชาชนนอนหลับมั่นบรรจถร จับให้ได้ไอ้ชั่วชาติฆาตกร เป็นที่พึ่งที่ถาวรของทุกคน
พระพุทธองค์ท่านทรงสอนเรื่องเวรกรรม คนไหนใครทำกรรมเขา ก่อเอาไว้อย่างไร ก่อนนั้นเคยทำกรรมไว้ชาติใด ชาตินี้ต้องได้ รับกรรมที่ทำก่อนนั้น ตัวฉันคงทำแต่กรรมซ้ำอยู่เสมอ ชาตินี้จึงเจอเวรกรรมเก่าเขาย้อนผูกพัน ปวดร้าวตรอมตรมคืนคมอนันต์ทำดีสารพันรางวัลที่ได้ก็คือเคราะห์กรรม โธ่เอ๋ยพระเจ้าไม่เคยปราณี ในชาตินี้ทำดีไม่เคยก่อกรรม หวังให้ ผลบุญได้น้อมนำล้างเวรที่เคยทำแต่ชาติปางก่อน สิบนิ้วพนม สวดมนต์พร่ำบนบูชา กุศลธรรมา จงนำข้าสิ้นเวรดังวอน หากแม้ ชีวิตสิ้นลับดับมนเวรกรรมทุกชาติก่อนบรรเทาพันผ่อนอย่าตามซ้ำเลย สิบนิ้วพนม สวดมนต์พร่ำบนบูชา กุศลธรรมา จงนำข้าสิ้นเวรดังวอน หากแม้ ชีวิตสิ้นลับดับมนเวรกรรมทุกชาติก่อนบรรเทาพันผ่อนอย่าตามซ้ำเลย